ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูนะครับผมตัวละครใหม่เฮ้ยไม่ใช่ตัวละครใหม่สิต้องบอกว่าตัวละครร่าง2นะครับที่ผมเพิ่งพูดไปในคลิปที่แล้วเองนะครับว่าร่าง2ต้องเป็นตัวนี้แน่ๆและมันก็เป็นจริงๆนะครับผมก็มีชื่อว่าถังเฮานั่นเองนะครับผมก็เป็นพ่อของตัวละครถังซานเองนะครับผมก็จะอยู่สายป้องกันนั่นเองนะทุกคนนะโอเคซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมีกิจกรรมมาเยอะแยะพอสมควรนะครับผมแต่อย่างแรกเลยนะครับผมมาดูนี่ก่อนละกันนะครับผมว่าตัวละครถังเฮานะครับมาคู่กับใครบ้างละกันนะครับผมซึ่งตัวละครที่มาคู่นะครับผมก็คือตัวละครปลากระเบนนะครับผมรวมถึงตัวละครมังกรสมุทรนะครับผมก็จะมาด้วยทั้งหมด2ตัวละครนะก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในพวกเกาะสมุทรหมดเลยนะครับผมแต่เป็นแค่ตัวละครถังเฮานะครับผมที่อยู่แบบว่าคอนเฮาเทียนคนเดียวนะครับผมแล้วก็หล่อมากๆนะครับผมโอ้โหคือแบบว่าหล่อแบบเท่จริงๆนะครับผมร่างสองของเขานะทุกคนนะจากแก่ๆนี่คือหนุ่มทุกคนนะครับผมพอมีร่างสองนะครับไม่ว่าจะตู่กูปู่หรือว่าโหลเกานะครับผมรวมถึงตอนนี้ก็เป็นถังเฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคซึ่งโมเดลนะครับผมตัวละครของมันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดดูหน่อยละกันเนาะ อันนี้ก็เป็นร่างแรกนะผมที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมนี่คือร่างแบบว่ายังแก่ๆเลยทุกคนนะพออัปเกรดมาเป็นร่างหนึ่งนะครับผมก็เหมือนว่ายิ่งแก่กว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะและพอเราอัพมาเป็นร่างสองนะครับผมก็แบบว่าหล่อมากๆนะครับผมแล้วมีแบบว่าโอ้โหเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ตาแบบผมอยู่ข้างหลังนะผมศิลาจารึกหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับรวมถึงคอเท่าเทียนเขานะครับผมก็แบบว่าหนาขึ้นมากๆนะทุกคนนะและดูแบบว่าขรึมๆนะครับผมแล้วก็หล่อมากๆนะครับผมก็คือแบบตอนหนุ่มอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะคือแบบเท่มากๆอะลูกพี่และ skill พอเป็นร่างสองนะครับผมสำหรับผมก็เฉยๆมากๆนะทุกคนนะคือ skill สั่นสะเทือนของมันนะครับผมจะเพิ่มเป็น1วิทุก skill นะครับผมก็คือตัวละครตัวเนี้ยจุดเด่นของมันก็คือการที่มี skill สั่นสะเทือนนั่นเองนะครับผมก็คือไม่ว่าจะ skill อะไรนะครับผมบาง skill ก็จะมีสั่นสะเทือนมานั่นเองนะครับอย่างเช่น skill ที่3นะครับผมก็จะมี skill สั่นสะเทือนมาเห็นไหมทุกคนแล้วก็ skill ที่5นะครับผมก็มีสั่นสะเทือนอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งสั่นสะเทือนของมันนะครับผมมันจะเพิ่มเป็น1เวทีสำหรับผม1เวทีมันเยอะไหมในเกมเยอะนะทุกคนนะแต่ถามว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเพิ่ม1วีแล้วจะมีผลอะไรกับเกมไหมสำหรับผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคนนะสำหรับผมคือเฉยๆมากๆนะครับผมมาเพิ่มมา1วิเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะทุกคนนะอาจจะไม่ค่อยติด meta ก็ได้ครับผมแต่ยังไม่แน่ใจครับผมว่ามันจะเก่งจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอ่อนหรือเปล่าต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าพอเราอัพเป็นร่าง2มันจะมีไอ้นี่มานะทุกคนนะคุณสมบัติวงแหวนนะครับมันจะบวก10ใช่ไหมมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะช่วยอะไรของตัวละครถังเฮาหรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีนึง มาทุกคนเมื่อกี้เราก็พูดสรรพคุณมันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครถังเฮ่านะทุกคนนะถึงเวลาที่เราจะมา test ความเกลือของเราแล้วกันนะครับผมว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะทุกคนนะมา กดกันเลยไปครับผมมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวละครถังเฮ่านะครับผมถ้าได้มาเยอะผมอาจจะทำเป็นร่าง2ก็ได้นะทุกคนนะโอเคก็ได้มังกรสายฟ้ามานะครับผมถามว่าตรง rate ไหมสำหรับผมก็คือไม่ตรง rate นะครับผมเพราะว่าตอนหน้าตู้นะครับผมเป็นมังกรธรรมดานะครับผมอันนี้เป็นมังกรสายฟ้าที่จังไซวะเนี่ยคือไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ใน rate มันเลยแถมมาตัวเดียวด้วยโอ้โหไม่มาแบบว่าไม่พาแบบว่าคนใน rate มาหน่อยแล้วลูกใจไม้ไส้ละกรรมไปไหนเนี่ยลูกพ่อไปกดกันไปต่อเลยครับผมก็ภาวนานะครับผมให้ถังเฮาออกมาสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อแบบว่าได้มารีวิวแบบว่าขำๆหน่อยละกันนะครับผมโอเคตรง rate มาหนึ่งตัวละครนะผมก็เป็นมังกรจริงๆนะครับผมแต่ก็ไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับผมแต่เป็นตัวละครตรง rate นะทุกคนนะก็ถือว่าให้อภัยได้ละกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆครับผมมีเท่าไหร่ก็สุ่มเท่านั้นนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับผมสำหรับผมแล้ว ตัวละครที่มีดาวเยอะหรือดาวน้อยสำคัญไหมสำคัญมากครับผมคือตอนนี้คือถ้ามีแค่ประมาณ10ใบทองเนี่ยไม่พอแน่นอนทุกคนไม่สามารถทำตัวละครแบบให้เก่งแบบสุดๆนะครับผมซึ่งตัวละครใหม่มาเนี่ยเลยคนจะไม่ค่อยเล่นนะทุกคนนะเพราะว่าเขาต้องปั้นให้โหดก่อนนะครับผมแล้วก็ต้องใส่สุดมากๆนะครับผมเลยตอนนี้ครับผมเซิร์ฟจีนนะครับตัวละครอะไรไม่เก่งนะครับเขาจะสุ่มแค่เอาแค่ตัวละครเว้ยและจะไม่สนใจแบบว่าเอาเยอะแล้วครับผมตอนนี้นะจะสุ่มแบบว่ารอตัวละครที่โหดๆมาแล้วก็สุ่มทีเดียวทุกคน ทำให้เราโหดมากขึ้นแล้วก็แบบว่าได้ใช้งานจริงได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่สำหรับผมนะฮะก็ทำคอนเทนต์ล้วนๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ใช้บ้างแล้วก็ได้ใช้บ้างนะทุกคนนะเดี๋ยวก็รออีกทีนึงละกันนะทุกคนเนาะโอเคแต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำให้ทุกคนกันแน่นอนละกันนะทุกคนนะโอเคเราขอกดกันไปก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็พูดตรงๆเลยนะครับ rate นรกพอสมควรนะครับผมถ้าเราแบบว่าตู้นั้นไม่ได้คือไม่ได้จริงๆนะเว้ยแต่ถ้าตู้ไหนได้คือได้จริงๆครับผมคืองงกับเกมเหมือนกันนะฮะมันกวนประสาทเราหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะภาวนาให้ออกได้ไหม คือส่วนตัวคืออยากได้มากๆนะครับผมอยากได้มารีวิวโอเคผมได้ถังเข้ามา1ตัวละครแล้วครับผมถามว่ามีไหมก็ยังคือผมมีแล้วแต่แค่อยากได้ให้ถึงแบบว่าขึ้นดาวขาวขึ้นดาวทองอะไรไปเลยนะทุกคนนะจะทำให้รีวิวได้ง่ายขึ้นแล้วก็รีวิวได้โหดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอาจจะไปรีวิวในรหัสของพี่เขานั่นเองนะผมพี่เสือนั่นเองนะครับผมก็เราติดตามมาเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูละกันเนาะโอเคกดกันไปก่อนเลยละจ้ะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็กดกันไปก่อนนะครับผมกดไปทีเดียวโอเค ตรง rate เหมือนเดิมครับผมแต่ไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการเหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็รวมถึงตัวละครนี้ก็มาทำไมวะเนี่ย มันไม่ใช่ rate ของมันโอเคผมปากกระเบนออกมาผมตรง rate อยู่ครับผมตอนนี้คือออก SSR 3 ตัวล้วนนะฮะใน rate 2ตัวแล้วก็นอก rate ตัวหนึ่งนะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรครับผมยังดีกว่าไม่ได้อะไรมาเลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่ละกันสำหรับตอนนี้นะทุกคนนะแต่แค่ไม่ตรงตามที่เราต้องการเท่านั้นเองนะทุกคนนะไม่เป็นไรครับผมก็กดไปก่อนเลยจ้า ไป กาเบนออกมาอีกรอบกาเบนออกมาแล้วเอาถังข้าวมาด้วยได้หรือเปล่าล่ะลูกโอเคไม่ได้ก็คือไม่ได้ สำหรับผมเลยนะเซิร์ฟจีนสำหรับผมเลยคือถ้าสุ่มตู้กาชาเนี่ยสำหรับผมคือเกลือมากแต่ถ้าสุ่มกิจกรรมอ่ะผมจะดวงดีเว้ยแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยจะกลับกันเลยจะสุ่มในตู้โคตรแบบดีแต่สุ่มกิจกรรมได้ของโคตรเกลืออะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าตัวละครอะไรร่าง2อะไรจะมาอีกนะทุกคนนะส่วนตัวร่าง2ตอนนี้เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเผลอๆนะครับเบนจามาศอาจจะมาแล้วก็ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราติดตามกันเลยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเกมนะครับผมเหมือนจะแบบว่าเริ่มเอาตัวละครเก่าๆมาทำร่าง2และรวมถึงเอาตัวละครใหม่ๆแบบว่าพวกเสี่ยวอู่นะครับผมที่เป็นร่างอาชูรานะครับผมรวมถึงเดี๋ยวก็น่าจะมีถังซานร่างอันนี้หรือเปล่าทุกคน ร่างแบบว่าโพไซดอน <laughs> หรือเปล่าต้องรอติดตามดูนะทุกคนนะเดี๋ยวเราติดตามโอเคได้ถังเฮ่ามาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งตัวละครนะครับผมสำหรับตู้นี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะออกมาทีๆอย่างนี้ฉันชอบมากๆเลยนะครับผมที่มันออกมาบ่อยๆนะครับผมเป็นอะไรที่น่าจะคุ้มสำหรับผมที่สุดนะฮะอะไรประมาณนั้นก็ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแค่ skill ถังเฮ่านะครับผมแล้วก็จะมาสุ่ม rate ให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับรวมถึงนะครับผมแล้วก็จะมา กระจายกิจกรรมนะครับผมหรือว่าข่าวสารกิจกรรมให้ทุกคนดูกันนั่นเองนะครับผมก็คือวันนี้นะครับผมก็มีถังเฮ่ามานั่นเองนะครับผมรวมถึงนะครับผมการเติมเงินก็จะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับและณตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นตาเทวดา2อันนั่นเองนะครับรวมถึงอาวุธตีบวกก็จะเป็น30นะฮะและ5ครั้งนะผมก็จะได้เศษนะครับผม10เศษนะครับผมรวมถึงอาวุธง่อยๆนะครับผม1ชิ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ผลึกศิลามานะครับผม1ชิ้นนะครับผมพอเราเติมเงินครบ3ครั้งนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็มีเพียงนี้เลยละกันนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe ละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนเพียงมากๆเลยนะครับผมและถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำกันแน่นอนบ๊ายบาย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.